ปุ๋ยเคมีเอเวอเรสต์ ปุ๋ยนวัตกรรม ซอร์บิทอล ในแคลเซียมโบรอน ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตปาล์มน้ำมัน ที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรใช้แล้วเห็นผลจริง ลองมาฟังเสียงของเกษตรกรที่ใช้แล้วเห็นผลเป็นอย่างไร
ทูไปใส่ปาล์ม
อ้าว ก็รู้สึกว่าเริ่มแรกมันก็เขียว เขียวขึ้นกว่าเก่าเนาะ แล้วบัดนี้ที่ว่าตอนมันออกดอกแล้ว ที่ว่ามันเป็นปาล์มกระเทยนะ ปาล์มกระเทยขึ้นเป็นเม็ดน้อยๆ
ครับ
ที่มันลูกบ่ใหญ่นะ แล้วบัดนี้มันก็กลับกลายเป็นลูกใหญ่ มันก็เป็นหมากเป็นหยังขึ้น ทีแล้วมันก็ ปาล์มนี่คือมันเป็นดอกแล้วก็เป็นหมาก เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากสับกัน แล้วถ้ามันบ่มีปุ๋ย ถ้ามันขาดที่ปุ๋ยบ่ดีนะ มันก็เป็นหมากน้อยๆ ส่ำนิ้วมือเนี่ย
แม่นบ่
มันก็บ่ได้ราคา
ครับ
บัดนี้เอาปุ๋ยนี้ไปใส่ มันก็เป็นหมากใหญ่เม็ดใหญ่ขึ้น โอ้ย เว้าก็เว้าเถอะเนาะ มันส่ำหน่วยหมากเขือดหมากเขียวเนี่ยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
สุกมันก็แดงจึ่งขึ่งขึ้น แล้วบัดนี้มันก็เป็นหลาย จับดกขึ้นกว่าเก่า อ้าว คิดว่ามันดีกว่าเก่าอยู่สามเท่า
แม่นบ่
เพราะว่าเดือนหนึ่งมันได้ตัดสามเทื่อ
อ้าว
มันบ่แม่นสองเทื่อ แต่กี้นะมันเดือนละเทื่อ เดือนสองเทื่อ ตัดแล้วมันก็ได้น้อยไป คือว่ามันบ่ออกดีว่าซั่นเถอะ มันบ่เป็นลูก มันบ่ออกดี บัดนี้มันเป็นลูกดี
ครับ
แล้วก็ถึงตัดถึงเป็นไปตลอดเลย บ่ได้ห่วงว่าหน้าแล้งหน้าฝน บ่ได้ห่วงว่าอิหยังล่ะ อ้าว หมู่ก็เอามาหลายคนครับ ห้วยไหลเพิ่นก็หมดบ้านนั่นเนี่ย เอามาบ้านผู้ช่วย ผู้เพิ่นซื้อปาล์มหั่นละ แล้วก็มาชั่งเบิ่ง ชั่งแข่งกันครับ เพิ่นก็ชั่ง ผู้นั้นผู้นี้ก็ชั่ง เอาของผมขึ้นชั่งได้ 50 โล ทลายหนึ่งอะครับ
แม่นบ่
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลอง วันนี้พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนในช่วงราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำและโรคระบาดโควิด-19 เมื่อซื้อปุ๋ยเอเวอเรสต์ขนาด 50 กิโลกรัม ราคากระสอบละ 480 บาท จำนวน 5 กระสอบ และปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ขนาด 1 ลิตร ราคาขวดละ 750 บาท จากราคาปกติเซ็ตละ 3,150 บาท ซื้อวันนี้เหลือเพียงเซ็ตละ 2,500 บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ และเรายังมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ